สวัสดีครับทุกคนครับ พี่ชาติกำลังจะเดินทางไป สำนักงานที่ดินนะครับ เพื่อ ไปรับ รางวัลนะครับ เดี๋ยวพี่ชาติจะเล่าให้ฟังว่า ทำยังไงถึงได้รางวัลนะครับ นั่งตกปลาแต่ว่ามีรายได้จากการนั่งตกปลา เอาเงินที่ไหนมาใช้นะครับ ไปติดตามกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับพี่ชาติ ก็รู้สึกดีใจที่จะได้มาถ่ายทอด ประสบการณ์นะครับ แล้วก็ การดำเนินชีวิตนะครับว่า ทำอย่างไรนะครับ ตกปลาแล้ว ถึงมีรายได้นะครับ จริงๆแล้วการทำคลิป การตกปลานั้นก็เป็นคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งที่ พี่ชาติไม่ค่อยถนัดตกปลาก็เลยมาฝึกนะครับ แต่ว่า ตกปลาแล้วมันจะได้เงินจาก YouTube สักเท่าไหร่นะครับ จะได้ มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือ ถือว่าเป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะครับสำหรับคนที่รักเพื่อนรักพี่รักน้องนะครับ ก็ช่วยแชร์ช่วยแบ่งปันตรงนี้ไปนะครับ ก็คือเดิมพี่ชาติก็ ทำงาน แบบว่าไม่มีเงินเดือนนะครับไม่มีเงินเดือนก็หาเงินด้วยมือเปล่านะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องนี้ก็ลองนำไปคิดดูนะครับ หรือจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ก็อยู่ที่บ้านก็มีคำว่าตั้งชื่อไว้พี่ชาติไร้กังวลก็คือตั้งแต่เมื่อก่อนสมัยยุคเศรษฐกิจพอเพียง เขาก็จะนิยม คลิปคอนเทนต์แนวเชิงเศรษฐกิจพอเพียงกันมากพี่ชาติก็เลยทำตั้งแต่ 6-7 ปีที่แล้วนะครับ ก็มีคนดูขึ้นมาเยอะอยู่ประมาณ 59,000 นะครับ ต่อคลิปนะครับ สูงสุด และหลังจากนั้นกระแสมันเริ่มมีคนทำมากขึ้น คนไม่ค่อยดูนะฮะ ก็เลยปล่อยทิ้งไปแล้วล่าสุดก็เลยมาทำเนี่ยคลิปตกปลานะครับ ตกปลาก็มีคนดูยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังดีกว่าอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็คือเดินเข้าหน้าบ้านหลังบ้าน คือก็มีกินอยู่นะครับ ก็คือมีต้นไม้มีผักมี ปลาให้เรากินมากมายจนต้นไม้เต็มบ้านหมดแล้วนะครับ ก็เป็นผลดีของการทำ คอนเทนต์ในเชิงเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ คราวนี้ก็มาทำเกี่ยวกับการตกปลาก็ออกบ้านทุกวัน แล้วเราก็อยากจะได้ความมั่นคงในเรื่องรายได้ของเป็นการเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ซึ่งเราเองก็ไม่ได้เหมาะกับการตกปลาสักเท่าไหร่ แต่ก็มีความชอบอยู่นะครับ สิ่งที่จะมาถ่ายทอดท่านก็คือว่าเอาแล้วตกปลาทุกวันแล้วมันเมื่อไหร่จะได้เงินจาก YouTube นะครับ ก็ตอนนี้พี่ชาติก็น่าจะได้ประมาณอีกสัก 4-5 วันเนี่ยนะฮะก็คงจะได้ เขาเรียกว่าได้ ตามเป้านะครับ ก็คือมีผู้ติดตามครบ มากกว่า 1,000 คน แล้วก็ มียอดวิวถึงการดูถึง 4,000 ชั่วโมงนะครับ แล้วจะได้เงินมากน้อยขนาดไหน มันคงจะได้ไม่มากหรอกครับ ก็ตั้งแต่มาทำ คลิป YouTube เรื่องการตกปลานี่ก็หมดไปเยอะเหมือนกัน แล้วเอาเงินที่ไหนมาใช้นะครับ ไม่มีเงินเดือนไม่มีรายได้ นั่นก็คือพี่ชาติก็มี รายได้จากการ หาเงินนั่งตกปลาก็สามารถหาเงินได้นะครับ นั่นก็คือการเป็นนายหน้า ขายอสังหาริมทรัพย์ หรือขายที่ดินบ้านที่ดิน อะไรพวกนี้นะครับ การขายนั้นนะครับ ก็จะสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้เราได้นะครับ ก็อย่างวันนี้ที่ประมวลภาพที่ให้เห็นทั้งหมดนะครับ ก็คือยอดเงิน ไม่ได้เอามาเพื่อ จะเป็นการ โอ้อวดหรืออะไรนะครับ ก็คือ เป็นเงินส่วนหนึ่งที่เบิกมาใช้ติดกระเป๋านะครับยัง ก็นี้ก็ประมาณสัก 30,000 นะครับ ติดกระเป๋าไว้ใช้นะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้เบิกมาเฉพาะวันนี้ที่ได้รับค่า นายหน้ามานะครับ แล้วทำเงินตรงนี้มาได้ยังไง ก็คือเรานั่งตกปลาแล้วมันมาได้ยังไงนะครับ ก็คือ เราก็มี Facebook อยู่อีกอันหนึ่งที่เราเปิดสำหรับการขายที่ดินนะครับ เดี๋ยวพี่ชาติจะฝากไว้นั่นก็คือ Facebook ของพี่ชาติก็คือ เดี๋ยวจะฝากไว้นะครับ ข้างล่างนะครับ ที่ดินสันป่าตองนะครับ คือขายที่ดิน ใกล้ๆบ้านนะครับ ใกล้ๆบ้านก็คือ บริเวณที่เราไปตกปลาเนี่ยฮะเราก็ขับรถผ่านไป เราก็จะเจอคนที่ประกาศขายที่ดิน นะครับ เราก็ขอเบอร์โทรเขาว่าผมมีลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยขายให้ ถ้าขายได้ให้ผม ค่านายหน้าผมใช่ไหมครับ 3% นะครับอันนี้เขาก็จะโอเคนะครับ ถ้าเราก็หาลูกค้ามาแล้วเราก็ถ่ายรูป เขาก็เอาลงใน Facebook นะครับ เราก็ประกาศ แล้วเราก็เชื่อมโยงเข้ากับกลุ่มขายที่ดินนะครับ เชื่อมโยงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนเราเก่ง พอเราเก่งแล้วเราจะรู้ว่าที่ดินแถวไหน ขายได้ราคาประมาณเท่าไหร่นะเราจะรู้เลยนะครับ ถ้าขาย เราโทรไปถามแล้วราคามันถูก เราก็มีโอกาสที่จะได้ขายแล้วเราก็ให้เวลานะครับ ขับรถไปทางนั้นบ่อยๆ ไปตกปลาโซนนั้นบ่อยๆนะครับ เราก็ จะมีโอกาสได้ขาย ขายก็คือจะมีคนโทรเข้ามาทาง Facebook นะครับ เขาได้เบอร์ของเราทาง Facebook เขาก็จะโทรมาแล้วก็นัดเจอเขาครับ เจอเขาเขาอาจจะซื้อเลยก็ได้นะครับ คือการขายที่ดินนั้นนะฮะก็ แนะนำให้นะฮะคนใหม่ๆให้ขาย ใกล้ๆบ้านรัศมีไม่เกินจากที่เราอยู่นะไม่เกิน5 กิโลนะครับ เอาใกล้ๆเลยนะครับ เวลา เรานัดคนไปดูเนี่ยมันจะ มันจะไม่ไกลไม่เปลืองค่าน้ำมันนะครับสมัยก่อนเป็นนายหน้านี่ต้องไปวิ่งกันไกลโทรหาโทรศัพท์ ทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ตังค์นะครับ แล้วให้พยายาม ฝึกฝนในเรื่องของการจำไว้ว่าราคาโซนไหนจะประมาณเท่าไหร่ไม่น่าจะเกินเท่านั้นเท่านี้อะไรประมาณนี้นะครับนั่นก็คือ นั่งตกปลา นอกจากเราจะได้ปลาไปกินนะครับได้คอนเทนต์ในการทำ YouTube แล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถเอาเวลาตรงนี้ที่เรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยนั่งคิดไปเอาโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง นะครับมา search ดูว่าใครจะซื้อใครอยากซื้ออยากขายที่ดินที่ไหนนะครับ เราก็ขับรถผ่านไปแล้วก็เจอที่ไหนเราก็ถ่ายรูปเราไปลงประกาศขาย นะครับถ้าได้ขายเราก็ได้รับเงินนะครับนี่คือ ตกปลายังไงให้ได้เงินนะครับได้เงินแล้วก็ สามารถไม่ต้องรอเงินจาก YouTube ก็ได้นะครับแต่จริงๆเรื่องเงินจาก YouTube นั้นก็เป็นเงินที่ท้าทายดีนะฮะได้ไม่มากก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เราได้ความสนุกได้ปลากลับไปกินที่บ้านนะครับ ก็ ไม่ได้มาเพื่อความโอ้อวดหรืออะไรแต่พี่ชาติจะเป็นคนค่อนข้างใจกว้างนะครับก็คือ มีอะไรที่ดีๆก็จะถ่ายทอด ประสบการณ์ให้กับ คนอื่นฟังนะครับเป็นคนบุคลิกเป็นแบบนี้แหละครับเป็นคนค่อนข้าง ขรึมๆแล้วก็ต้องการที่จะแบ่งปันกับคนอื่นนะครับ ใครที่ยังคิดอะไรไม่ออกก็ช่วยแชร์บอกให้เพื่อนๆน้องๆหรือตนเองนะครับที่อยากจะมีรายได้เสริมนะครับไม่ต้องเครียดเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะครับก็ทำไปนะครับอย่างที่พี่ชาติทำนะครับก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับก็พี่ชาติก็ยังไม่ได้ทานข้าวเลยวันนี้ไปรับเงินมา ก็เดี๋ยวจะไปทานข้าววันนี้รีบมาทำคอนเทนต์เพื่อ ให้กับพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็นานาชาวนักตกปลานะครับขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวว่าจะพาไปตกปลาที่ไหนนะครับวันนี้เป็นวันพิเศษก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ